สวัสดีครับ ช่องเกษตรแม่โจ้56นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูการปลูกอินทผลัมนะครับ อันนี้ผมเป็นสวนที่ ผมดูแลให้เขานะครับเนี่ยก็มีอายุ 2 ปีเต็มนะครับ ปลูกจาก ต้นที่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ 2 ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีการเจริญเติบโตอย่างไรนะครับ แล้วก็มีการดูแลรักษาอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ต้นอินทผลัมตัวผู้นะครับ ซึ่งเราต้องมีไว้ในสวนของเราเพื่อ อาศัยละออง เกสรละอองเรณูของตัวผู้นะครับ เอาไปผสมกับดอกตัวเมียของต้นตัวเมียนะครับ อันนี้อายุ 2 ปีนะครับ ก็ตัวผู้เริ่มออกดอกก่อนนะครับ ตัวเมียยังนะฮะ นี่ดอกของตัวผู้นะครับ อันนี้ต้นตัวผู้นะครับนะ ความสูงก็ประมาณเกือบ 2 เมตรแล้วครับ เนี่ย อายุ 2 ปีนะครับ เราจะพามาดูต้น ตัวผู้กันก่อนนะครับ นะครับ อันนี้ต้นตัวผู้นะครับ นะ สิ่งที่เราควรระมัดระวังในการปลูกอินทผลัมเลยก็คือ ด้วงนะครับ ด้วงที่เจาะยอดเจาะตามกิ่งนะครับ โดยเฉพาะเจาะตรงยอดนะครับ ถ้าเราไม่ดูแล ยอดของอินทผลัมก็จะถูกทำลายไป และต้นก็จะตายนะครับ จุดกำเนิดของอินทผลัมมีจุดเดียวนะครับ คือส่วนลงปลายยอดนะครับ เพราะนั้นเราต้องดูแลดีๆนะครับ ที่นี่เราจะใส่ปุ๋ย บริเวณรอบๆทรงพุ่มนะครับ ประมาณเดือนครึ่งต่อครั้งนะครับ ก็มีส่วนใหญ่เราก็จะเน้นเรื่องของปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ที่เราทำเองโดยการ ใช้สูตรของ วิศวกรรมแม่โจ้1นะครับ ก็คือเอาเศษใบไม้ที่อยู่ในสวนของเราทั้งหมดเนี่ยนะครับ เอามาหมักกับมูลวัวนะครับ หลังจากย่อยสลายดีแล้วเราก็ นำเอามาใส่นะครับ เห็นว่าอันนี้ มีการ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก จากที่เราผลิตเองนะครับ ไม่มีการซื้อนะครับ เราซื้อแต่เฉพาะขี้วัวอย่างเดียว วัตถุดิบต่างๆ ก็คือเศษใบไม้เศษวัชพืชภายในสวน 100% ที่นี่เราให้น้ำด้วยระบบสปริงเกอร์นะครับนะระบบสปริงเกอร์วันละ1ครั้งนะฮะ ต่อต้นต่อวันเนี่ยเราจะให้อยู่ประมาณ 30 ลิตร ต่อต้นต่อวัน นะครับ ประมาณ 30 ลิตรนะครับ อันนี้เป็นอินทผลัมตัวผู้นะครับ เป็นต้นตัวผู้อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่นี่เราจะปลูกต้นตัวผู้ไว้10ต้นนะครับ ประมาณ 10 ต้น นะจะเห็นว่าต้นตัวผู้เนี่ยโตเร็วมากนะครับ โตเร็วมากออกดอกก่อนนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีการตัดแต่งกิ่งนะครับตัดแต่งกิ่งที่อยู่ข้างล่างนี้ นะ ออกไปเรื่อยๆนะครับนะกิ่งไหนที่มันเริ่มโค้งงอลงข้างล่างเราก็ตัดออกเพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโตถ้าเราไม่ตัด ต้นเขาจะโตช้านะครับแล้วก็เป็นที่หลบซ่อนของพวกด้วงที่จะมาเจาะยอดได้นะ สังเกตเห็นเม็ดสีม่วงๆไหมครับ นะ อันนี้เป็นยา ที่เอาไว้กำจัดด้วงนะครับนี่ ผมจะใช้ทรายละเอียดเป็นตัว ผสมแล้วก็เพิ่มปริมาณของยานะครับ ทรายพวกนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวขัดหรือเป็นตัวทำให้ ด้วงเนี่ยเกิดบาดแผล หลังจากนั้นเนี่ย ยาเขาจะเข้าทำลายตรงบาดแผลด้วงก็จะตายนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ สำหรับชาวสวนอินทผลัมไม่ควรที่จะละเลยเลยนะครับ เรามาดูต้นตัวเมียกันนะครับนะต้นตัวเมีย ที่ได้จากการ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ นะครับอินทผลัมตัวเมียจะโตช้ากว่าต้นตัวผู้นะครับประมาณ1เท่าเลยนะครับ นะ นี่ต้นตัวเมียนะครับ การดูแลรักษาเหมือนกันนะครับเหมือนกับต้นตัวผู้นะครับ เพียงแต่ว่าเขาจะมีการเจริญเติบโตช้ากว่าเท่านั้นเอง อันนี้เป็นต้นตัวเมียนะครับ ต้นตัวเมียนะที่เราเห็นนี่เป็นต้นตัวเมียนะครับ เขาปลูกแซมเอากล้วยมาปลูกแซม เพื่อสร้างรายได้ระหว่างที่รอผลผลิตจากอินทผลัมนะครับ นี่เป็นต้นตัวเมียนะครับ สิ่งที่เราต้องมาสังเกต ทุกสัปดาห์นะครับทุกสัปดาห์เลยก็คือ มีร่องรอยการเข้าทำลายของด้วงหรือไม่ นะครับอันนี้คือร่องรอยของ ที่ด้วงเข้าทำลายนะอันนี้เป็นร่องรอยเก่าละ นะครับนี้เราต้องเข้าไปดูภายใน นะครับเข้าไปดูภายในว่ามีร่องรอยไหมนะครับ ถ้ามันมีร่องรอยการโดนกัดเนี่ยแสดงว่าด้วงเข้ามาทำลายแล้วตรงบริเวณยอดนะครับ โดยเฉพาะการ หมัก ปุ๋ยหมักเองหรือนำเอาขี้วัว ที่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการหมัก เอามาใส่นะครับพวกนี้จะก่อให้เกิดด้วงที่เข้าทำลาย ได้อย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นขี้วัวที่ผ่านกระบวนการหมักมาแล้วหรือเอาไปทำปุ๋ยหมักเองเนี่ย ด้วงพวกนี้จะไม่มีนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากประสบการณ์ที่ดูแลสวนนี้มาเนี่ยคือพอเราซื้อขี้วัวมาใส่ โดยตรงเลยเนี่ยจะเกิดปัญหาเรื่องของด้วงระบาดค่อนข้างเยอะ หรือบางคนเรียกว่าด้วงขี้ควายนะครับ หลังจากนั้นก็เลยมีการแก้ไขก็คือ ใช้ เอาขี้วัวนะมาหมักกับเศษวัชพืชที่เรามีอยู่ ทั้งหมดนะครับ นะ ปัญหาด้วงก็ลดลงไปแต่ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ก็ยังมีอยู่นะ ก็เป็นอินทผลัมนะนี่ร่องรอยของด้วง ที่กัดนะครับอันนี้ในอดีตละนะครับแต่ตอนนี้เราควบคุม ค่อนข้างที่จะควบคุมได้ แล้วก็สังเกตได้ว่า ด้วงมากัดหรือยังนะครับ สิ่งหนึ่งที่ ต้องป้องกันไว้ก็คือเรื่องของโรค ใบจุด ราสนิม ที่เกิดกับใบนะครับที่เกิดกับใบ นะครับแต่ที่นี่เนี่ย ไม่ค่อยได้เจอเนื่องจากว่าเรามีการป้องกันอยู่ตลอด ทุกๆเดือนนะครับ ทุกๆเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะพ่น สารเคมีป้องกัน โรคที่เกิดกับใบเนี่ยประมาณ2ครั้ง นะครับมันก็จะช่วยลดอาการของโรคใบจุดที่เกิดจาก เชื้อราได้นะครับถ้าเกิด โรคที่เกิด เข้าทำลายใบแล้วเนี่ยต้นอินทผลัมเขาก็จะชะงักการเจริญเติบโตไปได้นะครับเพราะนั้นเราต้องป้องกันไว้ให้ดีนะฮะ ส่วนหนอน ที่เข้าทำลายที่ใบนี้เราจะพบน้อยมากสำหรับอินทผลัมนะครับ แต่เราก็อย่าเพิ่งไป ชะล่าใจก็ต้องคอยตรวจดูนะครับ แต่ที่เน้นย้ำก็คือด้วงเจาะยอดนะครับด้วงเจาะยอด นะอันนี้อายุ2ปีครับของต้นตัวผู้นะครับไอ้ต้นตัวเบียนะขออภัยนะ ต้นตัวเมียนะครับอายุ2ปี บางคนอาจจะถามว่าทำไมรู้ได้ยังไงว่าต้นตัวผู้ต้นตัวเมียนะครับ ก็เนื่องจากว่าเราซื้อจาก การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ นะ เพราะฉะนั้นการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเราสามารถที่จะ เลือกซื้อได้ว่าเราจะเลือกซื้อต้นตัวผู้หรือต้นตัวเมียบางที่เขาจะมีเพาะไว้ทำการเลี้ยงเนื้อเยื่อทั้งต้นตัวผู้และต้นตัวเมียพร้อมๆกันนะครับ การดูแลรักษาอินทผลัมก็ไม่ยากนะครับ นะไม่ยากต่อไปเนี่ยก็ปีหน้าเนี่ย เราก็คงจะต้อง เตรียมตัวเรื่องของการผสมเกสรนะครับ เนื่องจากว่าคาดว่า ต้นตัวเมียจะต้องออกดอกแน่นอนนะครับ ในเดือนมกราปีหน้าเนี่ยจะต้องออกดอกแน่นอน ต้นขนาดนี้นะครับ ปกติแล้ว3เดือน3ปีนะครับ3ปีก็เริ่มออกดอกละ นะ ครับ มีการปลูกอินทผลัมก็ดูแลไม่ยากนะครับ อันนี้อายุแค่2ปีนะครับนะ2ปีความสูงก็ประมาณเกือบ2เมตรนะครับ นะลำต้นใหญ่นะครับ ต้นสมบูรณ์ถ้าเรามีการควบคุมน้ำควบคุมปุ๋ย ดูแลจัดการ ให้น้ำให้ปุ๋ยเขาอย่างเพียงพอดูแลไม่ให้มีด้วงมาทำลาย ไม่ให้มีโรคเข้ามาทำลายที่ใบ ด้วงมากัดกินยอด ต้นเขาเจริญเติบโตได้ดีอยู่แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ การ รายงานเรื่องของการปลูกอินทผลัมประมาณเท่านี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับนะขอบคุณมากครับ